ในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการเรียกชมงานนำเสนอกันค่ะ โดยหลังจากที่เราได้จัดสร้างงานนำเสนอจนเป็นที่พอใจ และพร้อมที่จะพรีเซนต์งานนำเสนอที่สร้างแล้ว สำหรับใน PowerPoint 2007 ก็ได้เตรียมเครื่องมือที่ใช้สำหรับตั้งค่าการนำเสนอ เพื่อให้ได้รูปแบบการนำเสนอที่ตรงใจเรามากที่สุด โดยจะเก็บไว้ที่แท็บสไลด์โชว์นี้ค่ะ เมื่อคลิกเลือกก็จะเห็นคำสั่งสำหรับตั้งค่าต่างๆ แยกไว้เป็นกลุ่มๆนะคะ ในที่นี้ผู้สอนขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดในส่วนของการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งในส่วนรายละเอียดของแต่ละกลุ่มนั้น คุณก็สามารถติดตามได้จากในเล่มนะคะ ต่อไปก็มาดูวิธีการนำเสนองานที่สร้างขึ้น หรือสั่งแสดงสไลด์โชว์กันค่ะ โดยที่ผ่านมาเราก็ได้สั่งแสดงสไลด์เพื่อทดสอบคำสั่งไปบ้างแล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาดูการนำเสนอสไลด์ หรือสั่งฉายสไลด์ ซึ่งก็สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ อย่างเช่นไปคลิกที่ปุ่ม From Beginning นี้นะคะ จากในส่วนของแท็บสไลด์โชว์ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นการสั่งให้เริ่มแสดงสไลด์ ตั้งแต่สไลด์แรกไปจนครบทุกแผ่นค่ะ และหากจะให้เริ่มแสดงสไลด์ตั้งแต่แผ่นที่กำลังทำงานอยู่เป็นต้นไป ก็ให้มาคลิกที่ปุ่ม From Current Slide นี้นะคะ และสำหรับวิธีที่เราใช้งานกันอยู่บ่อยๆ อีกวิธีหนึ่งก็คือการไปคลิกที่ปุ่มมุมมองสไลด์โชว์บนแถบ Status Bar ที่ด้านล่างนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือว่าจะใช้การกดคีย์ F5 บนแป้นคีย์บอร์ด เพื่อเรียกชมงานนำเสนอก็ได้นะคะ เท่านี้งานนำเสนอก็จะถูกเรียกเปิดขึ้นมาแล้ว โดยแสดงแบบเต็มหน้าจออย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ส่วน Object รวมถึงลูกเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เห็นตรงนี้ ก็จะถูกแสดงขึ้นมาตามที่เราได้กำหนดไว้ด้วย และแถบเครื่องมือเล็กๆ ที่เห็นอยู่เมื่อเราเลื่อนเมาส์ pointer มาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเครื่องมือสำหรับอำนวยความสะดวกในการทำงานกับสไลด์ของเรา โดยปุ่มลูกศรนี้ก็จะเป็นการเลื่อนลำดับสไลด์ไปก่อนหน้าค่ะ และปุ่มลูกศรนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเรียกสไลด์แผ่นถัดไปนะคะ สำหรับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเรียกเปิดเมนูค่ะ เมื่อเราคลิกก็จะมีคำสั่งต่างๆ ให้เลือกใช้งานแบบนี้นะคะ และนอกจากนี้หากในขณะพรีเซนต์งานหรือว่าบรรยายอยู่ เกิดต้องการขีดเขียนข้อความหรือว่ารูปภาพต่างๆ ลงไปบนหน้าจอ อาจจะเพื่อเน้นข้อความหรือว่าเน้นจุดสำคัญของส่วนที่กำลังอธิบายอยู่ ตรงนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนเมาส์ pointer หรือว่าตัวชี้นี้ให้กลายเป็นปากกาได้นะคะ ก็ด้วยการมาคลิกเลือกที่ปุ่มรูปปากกาค่ะ จากนั้นก็ให้เลือกของประเภทของปากกาที่เราต้องการจะใช้งานนะคะ ซึ่งก็มีให้เลือกหลายแบบ อย่างในที่นี้ผู้สอนอยากจะไฮไลท์ข้อความที่พูดถึง ก็จะมาเลือกประเภทเป็น highlighter แล้วกันค่ะ เท่านี้ก็จะเห็นว่า mouse pointer ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นปากกาแบบไฮไลท์แล้วนะคะ จากนั้นก็เลื่อนเมาส์ไปคลิกลาก เพื่อเน้นส่วนของข้อความที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือถ้าเราอาจอยากจะเปลี่ยนสีของปากกาใหม่ ก็สามารถทำได้นะคะ โดยการมาคลิกเลือกที่ปุ่มปากกาอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็เลือกที่ Ink Color แล้วก็คลิกเลือกสีใหม่ที่ต้องการ จากนั้นก็ลองคลิกลากเมาส์ไปเน้นข้อความที่ต้องการแบบนี้นะคะ หรือหากเราจะเปลี่ยนประเภทของปากกาเป็นแบบลูกลื่นบ้าง ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการมาคลิกที่ปุ่มรูปปากกานี้นะคะ จากนั้นก็เลือกเป็นแบบ Ballpoint Pen ค่ะ Mouse Pointer ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้แล้ว จากนั้นก็คลิกลากเมาส์เพื่อขีดเขียนรอบข้อความที่เราต้องการแบบนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้ถ้าต้องการจะลบรอยปากกาดังกล่าวออกไปจากหน้าจอนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ก็ให้มาคลิกเลือกที่ปุ่มปากกาค่ะ จากนั้นก็เลือกคำสั่ง Eraser เสร็จแล้วก็ไปคลิกเมาส์ยังตำแหน่งที่ต้องการจะลบออกแบบนี้ค่ะ หรือหากจะลบที่เราขีดเขียนไว้นี้ทั้งหมดเลยในครั้งเดียว ก็สามารถทำได้นะคะ ก่อนอื่นก็มาคลิกที่ปุ่มรูปปากกานี้ก่อนค่ะ จากนั้นก็เลือกคำสั่ง Erase All Ink on Slide ค่ะ รอยปากกาที่เราได้ขีดเขียนทั้งหมดก็จะหายไปแล้วแบบนี้ละค่ะ ทีนี้เป็นไปได้ว่าในระหว่างการบรรยาย ในกรณีที่คุณมีสไลด์อยู่เป็นจำนวนมาก การกดปุ่มหรือว่าคลิกเมาส์เพื่อเลื่อนไปยังสไลด์ที่ต้องการ อาจจะไม่สะดวกนักนะคะ ฉะนั้นวิธีที่จะข้ามไปยังสไลด์ใด ๆ ที่ต้องการได้เลย ก็คือให้มาคลิกที่ปุ่มเมนูนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เลือกที่คำสั่ง Go to Slide แล้วก็คลิกเลือกชื่อสไลด์ที่เราต้องการจะเรียกแสดงได้นะคะ และสไลด์หน้าที่เราเลือกก็จะมาปรากฏทันทีแบบนี้ค่ะ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการจบการนำเสนอ ก่อนที่จะถึงสไลด์สุดท้าย ก็สามารถทำได้ค่ะ ด้วยการไปคลิกที่ปุ่มเมนูนี้นะคะ จากนั้นก็เลือกคำสั่ง End Show หรือว่าจะใช้วิธีการคลิกขวาบนหน้าสไลด์ แล้วก็เลือกคำสั่ง End Show ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้วิธีการกด Key Escape บนแป้นคีย์บอร์ดนะคะ เพื่อจบการนำเสนอได้ทันที ก็จะกลับสู่หน้าจอปกติในมุมมองที่เราทำงานอยู่แล้วล่ะค่ะ